มาพี่น้อง มื้อนี้สิพามา เบิ่ง
Tipptopp, ich habe da
งัวสวิตเซอร์แลนด์เด้อค่ะ
ein Kärtchen vorgezogen und das wäre der Matthias Ebersold, der den Rucksack gewinnt.
แล้วทุกคนก็บ่ต้องสงสัยว่าเป็นหยังหน้าฉันคือแดง
Herzliche Gratulation!
เว้าก็บ่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าฉันนำเบียร์มาแล้วสี่ขวดก่อนสิมาเปิดคลิปอยู่นี่ <laughs> คาแต่เบิ่งผู้บ่าวส่ำน้อย มีแต่ผู้ตาฮักตาหอม โอ้ย แก้มโอ่งโต่ง หน้าแดงจ๋อยวอย ฉันบ่ได้อยากเปรียบเทียบเด้ นายฮ้อยอยู่นี่กับนายฮ้อยอยู่บ้านมันต่างกันแฮง เบิ่งนายฮ้อยอยู่นี่ โอ้ย หล่อล่ำบึกล่ำบึก เบิ่งอยู่บ้านเฒ่าเตบเสบอยู่ เบิ่ง เว้าแล้วก็ไป อันนี้หยอกเด้อ ว่าแต่นายฮ้อยหล่อ เห็นเขาหล่อบ่ได้แหง้กล้องไปหาโลด โอ้ย อยากตีมือเจ้าของเด้ สรุปมาดูวัว ไม่ค่ะ มาดูผู้ชาย <laughs> อันนี้คือตั้งใจมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งว่าเมืองเขาเป็นจั่งใด เป็นตามาอยู่บ่จั่งซี้นะ แล้วมื้อที่ไปอากาศก็บ่ได้ดี หมอกก็ลง หนาวก็หนาว แต่บ่เป็นหยัง สู้ สู้เพื่อใคร สู้เพื่อผู้ชาย เราทำได้ค่ะ ก็ว่าสิถ่ายคลิปผู้บ่าวหล่อๆ นั่นล่ะ ผัดเขามาฮอดแล้วก็ผัดหันดากงัวใส่ แต่ก็บ่เป็นหยัง เขาหล่อให้อภัยได้ <laughs> และมักที่สุดก็คือทิวทัศน์ที่ switzerland สวยมาก สมคำล่ำลือสุดๆ I love it. แล้วก็มีเพลงเพลงหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวก็คือเพลงควายตำปี แล้วอยู่นี่บ่มีควายมีแต่งัว ก็เบิ่งนายฮ้อยติล่ะ เป็นตาตำบ่ <laughs>
Etwa 10 Kilo. Der Käse ist ebenfalls hier am Stand, kann man ihn sehen.
Have like Miss Thailand or Miss Beatenberg,
Und der ist gespendet worden
Miss Cow.
vom letztjährigen Gewinner. Jeweils die Miss Beatenberg. Die Miss Beatenberg bekommt heute etwa um die 3, halb 4 um die wunderbare Treichel hier. Es ist am Stand von Beatenberg Tourismus ausgestellt, wird jedes Jahr gesponsert vom
และงัวที่มักที่สุดก็คืองัวตัวนี้ล่ะ บ่แม่นหยังเดะ นายฮ้อยเพิ่นหล่อ ว้าย บ่แม่น งัวเลาน่ะสีต่างจากหมู่คักหั้นนะ และงัวที่เพิ่นใส่หมากกะแล่งอยู่นี่ก็คืองัวที่ชนะ เพราะว่างัวสวย เฮ็ดนม เฮ็ดชีสได้หลายในปีนี้ แล้วเพิ่นก็สิได้เงินจำนวนหนึ่งกลับไปนำ แล้วพอรับรางวัลเสร็จเพิ่นก็สิให้เจ้าของงัวกล่าวคำขอบคุณ ถามว่าเข้าใจภาษาเพิ่นบ่ ก็บ่ ว่าแม่นภาษาอังกฤษยากแล้ว ภาษาสวิสเยอรมันยากกว่า
Dass wir da solche schöne Treichel dürfen mit heimnehmen. Und du willst etwas dazu sagen? Ist gerade gut, he? Merci dir viel, viel mal, dass du das gemacht hast. Dankeschön.
Jeden Moment kommen.
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะเป็นการปล่อยงัวกลับบ้าน ซึ่งต้องใส่หมากกะแล่งทุกตัว แล้วก็ใส่ดอกไม้ประดับเพื่อความสวยงาม เบิ่งไปเบิ่งมาก็ตาลิโตนงัวเนาะ หมากกะแล่งใหญ่ส่ำหัวบ่แม่น 3-4 กิโลพู้นบ่ เป็นตาหนักฮ้าย ยังบ่จบ แสนแหลนขี่รถมาดักงัวเพื่อสิได้รูปแล้วก็วิดีโอสวยๆ ว่าซั้น แต่มันก็สวยอีหลีเด้ทุกคน มาถึงช็อตนี้ก็แอบเสียวนิดนึง บ่แม่นหยังเดะ ย้านงัวตำปี <laughs> สำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลาย ขอบคุณที่รับชมจบนะคะ บ๊ายบาย